อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ พบกับคุณครูกะซะนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หลังจากที่เราไม่เจอกันไป1สัปดาห์ใช่ไหมคะ เนื่องในวันฮารีรายอใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกัน มาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งในคาบนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องของจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ0นะคะ และในวันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไรเอ่ย วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับกันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1 เข้าใจค่าของจำนวนจากสถานการณ์และเรียงลำดับได้ 2 เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ถูกต้อง 3 เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ถูกต้องค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้กันเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ โดยหลักๆแล้วการเรียงลำดับจำนวนนับจะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่1คือการเรียงลำดับจากน้อยไปมาก และรูปแบบที่2คือการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนั่นเองค่ะ ตอนนี้นักเรียนเห็นรูปลูกแมวอยู่กี่รูปคะ 4รูปใช่ไหมคะ โดยครูจะให้ทางซ้ายมือนะคะ เป็นรูปแรกนะคะ รูปที่1 รูปที่1 ตัวเลขที่ปรากฏคือเท่าไหร่คะ 50,000 ใช่ไหมคะ ถูกต้อง ต่อไป รูปที่2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 1,280 ใช่ไหมคะ ต่อไป รูปที่3 ตรงกับเลขอะไรคะ 225,000 ถูกต้องค่ะ ต่อไปรูปสุดท้ายคือรูปที่4 ใช่ไหมคะ รูปที่4 อยู่ตรงกับเลขอะไรคะ 1,300,000 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ จะสังเกตเห็นว่าเราเรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็คือจำนวนเริ่มต้นจะต้องอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมคะ เมื่อเขาบอกว่าจากน้อยไปมาก เราต้องเริ่มจากตัวน้อยไว้ฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะคะ ก็จะเรียงได้ว่า 50,000 ใช่ไหมคะ ต่อไปคือ 100,280 ใช่ไหมคะ ต่อไปคือ 225,000 และสุดท้ายที่มีค่ามากที่สุดคือ 1,300,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ ซึ่งถ้าเขาบอกว่าจากมากไปน้อยก็แปลว่าฝั่งซ้ายมือสุดของเรานะคะ จะเริ่มจากเลขที่มีค่ามากที่สุด ไปถึงเลขที่มีค่าน้อยที่สุดทางขวามือนั่นเองนะคะ มากที่สุดก็คือเท่าไหร่คะ 1,300,000 ใช่ไหมคะ ต่อไปคือ 225,000 ใช่ไหมคะ ถัดไปก็คือ 100,280 และตัวเลขน้อยที่สุดคือ 50,000 นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือให้พิจารณาจำนวนเงินในตะกร้าต่อไปนี้แล้วเรียงลำดับจำนวนเงินจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อยนะคะ โดยครูจะมีตะกร้าให้4ใบด้วยกัน โดยในแต่ละใบก็จะมีจำนวนกำกับอยู่นะคะ เรามาดูตะกร้าที่1นะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ตะกร้าที่1จะมีจำนวน 5,400,000 นะคะ ต่อไปตะกร้าที่2 5,600,000 ตะกร้าที่3 4 ล้าน ตะกร้าที่4 7,500,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามากระจายเลขโดดในแต่ละหลักให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนทำพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ โดยจำนวนแรกก็คือ 5,400,000 นะคะ เลข 5 อยู่ในหลักอะไรคะ ถูกต้องค่ะ 5 อยู่ในหลักล้าน ต่อไป 4 อยู่ในหลักแสนใช่ไหมคะ เลข 0หลักที่เหลือก็คือเลข 0 ใช่ไหมคะ หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะคะ จำนวนที่2ก็คือ 5,600,000 หลักล้านคือเลข 5 หลักแสนคือ 6 เหมือนเดิมเลยค่ะ หลักที่เหลือคือเลข 0 เหมือนกัน เราต้องใส่ให้ถูกนะคะ ใส่หลักให้ถูก ต่อไปจำนวนที่3คือ4ล้านใช่ไหมคะ4อยู่ในหลักล้าน หลักที่เหลือคือ0ใช่ไหมคะ จำนวนสุดท้ายคือ7,500,000ใช่ไหมคะ เลข7อยู่หลักล้าน เลข5อยู่หลักแสน หลักที่เหลือคือ0ใช่ไหมคะ เมื่อเรากระจายเสร็จแล้ว เราลองมาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าจำนวนไหนมากกว่ากัน โดยให้เราเปรียบเทียบจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือสุดก่อนใช่ไหมคะ คือหลักที่มีค่ามากที่สุด ก่อนนะคะ โดยเราจะเริ่มเปรียบเทียบ จากหลักล้านใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะให้เป็น จำนวนที่1 จำนวนที่2 แล้วก็จำนวนที่3 และสุดท้ายคือจำนวนที่4นะคะ โดยเราจะเปรียบเทียบจากหลักล้านกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนที่1 หลักล้านคือเลข5 จำนวนที่2 หลักล้านก็คือเลข5 เรายังเปรียบเทียบไม่ได้นะคะ เรามาดูหลักจำนวนที่3 หลักล้านคือเลข4ใช่ไหมคะ และสุดท้ายจำนวนที่4 หลักล้านคือเลข7ใช่ไหมคะตอนนี้เรารู้แล้วยังคะว่าเลขไหนมีค่าน้อยที่สุดคะ นั่นก็คือเลข4นั่นเอง แสดงว่าตะกร้าที่3มีค่าน้อยที่สุดใช่ไหมคะ ก็คือ4ล้านแสดงว่าตะกร้าที่3มีค่าน้อยที่สุด แล้วเลข5กับเลข7อันไหนมีเลขมากที่สุดคะ มีค่ามากที่สุด นั่นก็คือเลข7ใช่ไหมคะ แสดงว่าตะกร้าที่4มีค่า มากที่สุดใช่ไหมคะ ตอนนี้ตะกร้าที่3เราได้แล้วว่ามีค่าน้อยที่สุดและตะกร้าที่4มีค่ามากที่สุด ตอนนี้เราเหลือแค่2ตะกร้าก็คือตะกร้าที่1กับตะกร้าที่2เรามาเปรียบเทียบดูนะคะ ในหลักล้านเราเปรียบเทียบได้ไหมคะเรายังเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่าเป็นเลข5เหมือนกันมีค่าเท่ากันนะคะ ดังนั้นเราต้องไปเปรียบเทียบในหลักถัดไปนั่นก็คือหลักแสนนะคะ นั่นก็คือเลข4กับเลข6ใช่ไหมคะ เราดูอีกไหมคะ เลข5เราต้องดูไหม ไม่ต้องดูแล้วนะคะ เพราะว่าตะกร้าที่4เราได้คำตอบแล้วว่ามากที่สุดนะคะ เรามาเปรียบเทียบแค่2ตัวนี้นะคะ คือ4กับ6 4กับ6ตัวไหนมีค่ามากที่สุดคะ ตัวไหนมีค่ามากกว่านั่นก็คือ 6 ใช่ไหมคะ 6 มีค่ามากกว่า 4 หรือว่า 4 มีค่าน้อยกว่า 6 นั่นเอง เราก็จะได้ว่า 5,400,000 น้อยกว่า 5,600,000 นั่นเองค่ะ เมื่อเรากระจายแล้วก็เปรียบเทียบ เลขโดดแล้วนะคะ ตัวเลขได้แล้วจำนวนได้แล้ว ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อยได้อย่างไรค่ะ ค่ะ เมื่อเราพิจารณาจำนวนเงินทั้ง 4 ใบแล้วนะคะ โดยจะมีตะกร้าใบที่ 1 ตะกร้าใบที่ 2 ตะกร้าใบที่ 3 และตะกร้าใบที่ 4 นะคะ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ดังนี้ก็คือ ตะกร้าใบที่ 1 จะมี ตะกร้าใบที่ 1 จะมีจำนวนเงินน้อยกว่าตะกร้าใบที่ 2 และตะกร้าใบที่ 3 จะมีจำนวนเงินน้อยที่สุด สุดท้ายตะกร้าใบที่ 4 จะมีจำนวนเงินมากที่สุดค่ะ เมื่อเราได้ความสัมพันธ์ของจำนวนเงินในตะกร้าทั้ง 4 ใบแล้ว เราก็สามารถนำมาเรียงลำดับจำนวนเงินในตะกร้าได้นะคะ โดยเราจะเรียงลำดับจำนวนเงินจากน้อยไปมากก่อนนะคะ ซึ่งจำนวนเงินที่มีจำนวนน้อยที่สุดจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ โดยเราจะเริ่มจากฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าจำนวนเงินในตะกร้าที่มีน้อยที่สุดก็คือตะกร้าใบที่ 3 ใช่ไหมคะ ต่อไปจำนวนที่มี ในตะกร้าที่มีจำนวนเงินมากที่สุดก็คือตะกร้าใบที่ 4 ใช่ไหมคะแล้วเรายังรู้อีกว่าตะกร้าใบที่ 1 ใช่ไหมคะจะมีจำนวนเงินน้อยกว่าตะกร้าใบที่ 2 ดังนั้นการเรียงลำดับจำนวนเงินจากน้อยไปมากเราก็จะได้ตะกร้าใบที่ 3 1 2 4 ซึ่งจำนวนเงินก็คือ 4 ล้าน ต่อไปก็คือ 5,400,000 5,600,000 และสุดท้ายคือ 7,500,000 นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูการเรียงลำดับจำนวนเงินจากมากไปน้อยนะคะ จากมากไปน้อยก็คือ จำนวนเงินที่มีค่ามากก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราจะเริ่มฝั่งซ้ายมือค่ะ นั่นก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าตะกร้าที่มีจำนวนเงินมากที่สุดก็คือจะตะกร้าใบที่ 4 ใช่ไหมคะ แล้วตะกร้าที่มีจำนวนเงินน้อยที่สุดก็คือตะกร้าใบที่ 3 และสุดท้ายเราก็รู้อยู่แล้วว่าตะกร้าใบที่ 2ใช่ไหมคะจะมีจำนวนเงินมากกว่า จำนวนเงินในตะกร้าใบที่ 1 ซึ่งการเรียงลำดับจำนวนเงินจากมากไปน้อยก็จะได้ว่าตะกร้าใบที่ 4 2 1 และ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งจำนวนเงินก็คือ 7,500,000 5,600,000 5,400,000 และ 4 ล้านนั่นเองค่ะ สรุปการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ 1. พิจารณาจำนวนหลักของจำนวนนั้นๆ จำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่า ส่วนจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าก็จะมีค่าน้อยกว่านะคะ 2. ถ้าจำนวนนั้นๆมีจำนวนหลักเท่ากันให้เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก โดยเริ่มจากเลขโดดที่อยู่ทางซ้ายสุดก่อน ดังนั้นการเรียงลำดับจำนวนทำได้โดยการเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ แล้วเรียงลำดับจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยนั่นเองค่ะ ค่ะ ในวันนี้เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำนะคะ โดยแบบฝึกหัดวันนี้ครูจะมีอยู่ 2 แบบฝึกหัดด้วยกันก็คือแบบฝึกหัดที่ 1 คือ การเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ นักเรียนต้องอ่านโจทย์ดีๆนะคะ จากน้อย ไปมากนะคะ ต่อไปคือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะ วันนี้มี2แบบฝึกหัดด้วยกันคือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก และการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนั่นเองค่ะ ครูอยากให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะ อย่าสับสน อ่านคำสั่งทวนคำสั่งหลายๆครั้งนะคะ ว่าเขาให้ทำอะไร เขาให้เรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือว่าจากน้อยไปมากนะคะ โดยให้ทำลงในสมุดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวิชาคณิตศาสตร์คุณครูอนุญาตให้นักเรียนเขียนกับดินสอได้นะคะ ย้ำสามารถเขียนกับดินสอได้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิด สมุดของนักเรียนเนี่ยมีความสะอาดและก็เกิดความเรียบร้อยนะคะ ครูอนุญาตให้ทำกับดินสอได้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ครูก็ขอฝากเรื่องแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เสร็จแล้วก็ส่งงานให้ตรงเวลานะคะ ถ้าในเนื้อหาวันนี้นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ